រាបសួរម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្នា ថ្ងៃនេះក៏วันที่ 2 เนาะ នៅเกาะสมุยเฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราอยู่เกาะสมุยนะคะ หาดแม่น้ำนะคะ วันนี้ตอนเช้านะ เราก็เลยขับรถเล่นไปเรื่อยๆนะ ขับรถดูว่าที่สมุยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังลงไปทางหาดแม่น้ำนะคะ ก็จะขับดูวิวทิวทัศน์เรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนอยู่นะคะ แบบร้อนมากๆเลย มิกะขับรถถอดเสื้อเลยนะคะ <laughs> ก็รถไม่ค่อยเยอะนะช่วงนี้นะ จะเยอะตอนช่วงเย็นอะไรเงี้ย แบบรถติดเยอะมากๆเลย วันนี้นะคะ เราจะเช็คเอาท์ย้ายไปที่หาดละไมนะคะ ก่อนที่เราจะเช็คเอาท์นะคะ ก็มีเวลาก็เลยต้องออกมาหาอะไรทำนะ ดูนู่นดูนี่นะคะ เช็คเอาท์ประมาณเที่ยงนะคะ แล้วก็จะย้ายไปหาดละไม ขับรถไปก็ไกลอยู่นะ สามีนะคะ นิสัยคล้ายๆกันชอบลุยๆนะคะ วันนี้ย้ายไปอีกที่หนึ่ง วันพรุ่งนี้ก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งเนี่ย คือเราได้ดูหลายๆที่อะไรเงี้ย ง่ายๆ สบายๆ กินอะไรก็ได้ นอนที่ไหนก็ได้ประมาณนั้นนะคะ มิกะนะไม่ชอบอยู่ห้องนะคะ ชอบออกไปทำนู่นทำนี่ดูนู่นดูนี่ เขาบอกว่ามาเที่ยวแล้วดูอยู่แต่ในห้องคือน่าเบื่อนะคะ ต้องไปหาอะไรทำ ต้องเดิน บางทีหมิวขี้เกียจนะคะหมิวก็บอกว่าเธอไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ตอนที่อยู่พัทยานะคะหมิวบอกว่าวันนี้ฉันเหนื่อยฉันอยากนอนพักผ่อนเขาก็ไม่ไปนะคะเขาบอกว่าถ้าไปก็ไปด้วยกันหมิวว่าเธอจะมาติดฉัน 24 ชั่วโมงก็ไม่ได้นะ ถ้าเธออยากไปนวดเธอก็ไปได้นะ ถ้าเธออยากไปออกกำลังก็ไปได้ แต่ไม่ต้องมารอฉัน 24 ชั่วโมงก็ได้เนี่ยบางทีฉันก็เหนื่อยนะเขาก็ไม่ไปนะคะ ก็รอหมิว เวลาที่ถ่ายคลิปตอนนั้นนะประมาณ 10 โมงเช้านะคะ เราขับรถลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเลยโรงแรม Four Seasons นะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ก็ได้เจอที่นั่งดื่มนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นคาเฟ่นะคะ ก็เลยลงไปนะ มีวิวสวยนะคะ แบบนี้เลยนะ แบบติดชายหาดนะคะ มีที่นั่งนะคะ ก็เลยสั่งเบียร์มา 2 ขวดนะคะ ดื่มกันกับสามีนะคะลีโอตั้งแต่เช้า 10 โมง <laughs> มีกะบอกว่านี่ครั้งแรกเลยมั้งที่ดื่มตอนเช้าประมาณนี้ทะเลวิวสวยมากขับมาเจอโดยบังเอิญบรรยากาศดีมากๆเลยเห็นไหมเนี่ยแบบดูทะเลนะคะ น่าจะมีเครื่องดื่มพวกชาพวกอย่างนี้ด้วยนะคะ กาแฟนะคะแต่หมิวกับสามีเนี่ยก็เลยสั่งเบียร์มาแค่2 ขวดนะคะนั่งแป๊บหนึ่งนะคะ ดื่มเสร็จก็มาชมบรรยากาศเสร็จ แล้วก็กลับไปที่ห้องพักนะ เพื่อที่จะไปเช็คเอาท์นะคะ ก็ดูบรรยากาศเรื่อยๆเนาะมัวแต่ถ่ายวิวนะคะ จนลืมถ่ายชื่อของชื่อบาร์ตรงนี้นะคะ ก็มาถึงบังกะโลแล้วนะคะกำลังจะเช็คเอาท์นะคะ ของเยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนคลิปรอบที่แล้วนะคะ ที่ลงไปเนาะก็ที่ไปเช่ารถนะคะ ที่เกาะสมุยนะที่หมิวนะคะ เอาบัตรประชาชนให้เป็นเหมือนประกันอะไรเงี้ยนะคะ ตอนแรกเขานะคะ ไม่ได้อยากได้บัตรประชาชนของหมิวนะคะว่าอยากได้ของคนขับก็คือของสามีนั่นเองก็คือพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตสามีบอกว่าให้ไม่ได้ เพราะว่าที่โรงแรมอ่ะเขาก็ต้องการยืนยันตัวตนนะคะ ว่าคนนี้เป็นคนนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือต้องการพาสปอร์ตอยู่แล้วที่เอาไว้เช็คอินนะคะ เวลาไปไหนก็แล้วแต่อย่างเช่นไป ซื้อตั๋วซื้ออะไรเงี้ยนะคะ ก็เหมือนเอายืนยันตัวตนนะคะ ว่าพาสปอร์ตมันสำคัญ หมิวก็เลย บัตรประชาชน หมิวก็เลยถามว่าเอาบัตรของเราได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ บัตรประชาชนเนาะ เขาก็เลยโอเคนะคะ ป้าแกว่าโอเคนะคะ ไม่ได้มีค่ามัดจำนะคะ แกไม่ได้พูดถึงค่ามัดจำนะคะ ส่วนที่เกาะพะงันนะคะ ตอนที่เราไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ เขาอ่ะจะเอาพาสปอร์ตฝรั่งอย่างเดียวเลยนะคะ เขาไม่เอาของคนไทยนะ แต่ป้าแกใจดี แกบอกว่าเออเอาของหนูก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ คนไทยกับคนต่างชาติน่าจะแตกต่างกันนะคะ หมิวก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ส่วนเราอ่ะไปกับต่างชาตินะคะ ที่เกาะพะงันนะ เขาจะเอาของคนขับอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีค่ามัดจำด้วยนะคะ ประมาณ 7,000 บาท หมิวให้บัตรประชาชนหมิวไปนะคะ หมิวก็ยังมีเหลือพาสปอร์ตนะคะ หมิวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ สามีให้พาสปอร์ตไป เขาก็มีอันนึงบัตรประชาชนมายืนยันตัวตนอะไรเงี้ยในประเทศไทยนะคะ เขาก็เลยไม่ได้อยากให้นะ แล้วเราทำสัญญากันแล้วนะคะ มีชื่อเบอร์โทรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดปัญหาอะไรเราก็สามารถแจ้งตำรวจได้ ก่อนที่เราจะเช่ารถนะคะ เราต้องเช็คสภาพรถด้วยนะคะ ว่ามีรอยขีดขูดหรือเปล่า เราก็ถ่ายรูปไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่มีปัญหาในภายหลัง ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปหาดละไมนะคะ ก็คือไกลเหมือนกันนะคะ เราจะไปหาดละไม 1 คืน แล้วเราก็จะย้ายกลับมาหาดเฉวงนะคะ ก็ไปๆมาๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่เรายังไม่สามารถเข้าพักได้ เพราะว่าต้องรอประมาณบ่ายโมง เอ้ย บ่าย 2 นะคะ ตอนนี้ตอนที่มาเนี่ยก็คือเที่ยงกว่าๆนะคะ หมิวก็เลยกับสามีนะคะ เอาพวกกระเป๋าพวกอะไรเงี้ยไว้ใน reception ตรงออฟฟิศนะคะ ตรง reception เนาะ แล้วก็เดินมานะคะ เดินดู เดินลงมานะคะ ดูทะเลแล้วก็ตรงสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตรงร้านอาหารนะคะ มิกะเหงื่อแตกเลยนะคะ แบบร้อนมากเลยนะ ที่เราจะเข้าห้องพักนะคะ หมิวกับสามีนะคะ ก็เลยมาที่นี่เลยจ้า หินตาหินยายนะคะ หมิวนะคะอยากดูนะคะ เพราะว่าดูในรีวิวใน TikTok มานะคะ ว่าเออสวยนะคะ ก็เลยอยากมานะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากที่พักมากนะคะ เสียค่าเข้านะคะ เสียแค่ค่าจอดรถประมาณ 10 บาท มอเตอร์ไซค์ ส่วนรถใหญ่นะคะ ก็ประมาณ 30 บาท แต่ถ้าเราอ่ะอยากดูวิวสูงนะคะ ก็เสียประมาณ 20 บาทนะคะ คือสวยมากบรรยากาศนะคะ แต่ร้อนไปนิดนึงนะคะ เที่ยวนะคะ ก็มาเรื่อยๆนะคะ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งเลยนะคะ มาถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีผู้ดูแลนะคะ เขาก็ถ่ายรูปให้นะ ถ้าใครอยากถ่ายแบบเข้าไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ตรงใกล้ๆหินฝั่งนู้นนะคะ เขาก็มีพนักงานถ่ายให้เขา ตรงนี้นะคะ หินตาหินยายนะคะ หมิวเห็นพี่จองกับคันแล่นมา จูดี้ แล้วก็น้องแดงนะคะมานะคะ แต่เห็นมีคนลงใน TikTok นะ แบบขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้ว่า เอ้ย เสียดายจังเลยอะไรเงี้ยนะ น่าจะได้เจอนะคะ ดีแล้วล่ะที่พวกเขามาหลังจากที่ฝนตกนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน เพราะว่าฝนตกแบบน้ำท่วมเลย วิวสวยมากนะ สวยแบบตะโกน <laughs> เคลียร์ทำไม วิวกีល្អចំណាប់ម៉ែបងប្អូនមើលនើ បើមានវេលាក៏មកเที่ยวเด้อ นี่ មើលเกาะสมุย เกาะสมุยนี่ មើលវ៉ា មើលវិវគីល្អខ្លាំង ជិបทะเล មាន គេហៅស្ដីណា ឥដ្ឋយាយឥដ្ឋតា រួយ <laughs> หินตาหินยาย ថ្មយាយថ្មតា មើលវ៉ា មើលនោះ ตรงนี้นะคะ หมิวนะคะอยากมาเนาะ ส่วนมิกะนะคะก็อยากไปเหมือนกันนะคะ เขามีอีกที่หนึ่ง เขาพาหมิวมาหินตาหินยายแล้วนะคะ หมิวก็ต้องพาเขาไปอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Overlap Stone นะคะ เดี๋ยวจะไปเนาะหลังจากนี้นะคะ เรามาที่ Overlap Stone นะคะ จ่ายคนละ 200 เดินขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่ามอไซค์เอาขึ้นไปฝั่งนู้นได้ไหม เมื่อกี้ถามเขาว่าขึ้นได้ แต่ไม่รู้ว่าต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า นู่น เมื่อยขาแล้วอะ เหงื่อแตก ไปหินตาหินยายแล้วมานี่ วิวข้างบน มิกะไปแล้ว ร้อนไหม ทางขึ้นนะคะ ก็จะชันมากๆ เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ทางลงก็เหมือนกัน ถ้าใครขับรถไม่แข็งก็ไม่แนะนำนะคะ สามารถล้มได้เลยนะ ตอนที่ขึ้นมานะคะ ก็มีฝรั่งนะชน เขาเรียกนะ ชน กำแพงนะคะ เหมือนขับรถยังไม่แข็งอะ่ะ แล้วก็มากับลูกสาวหรือเปล่า ก็ชนนะคะ พากันร้องกรี๊ดมากเลย <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ก็แวะมากินส้มตำจ้า มิกะก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ สายส้มตำสายอาหารอีสานนะคะ ก็สามารถกินได้ทุกวันนะคะ ก็มาแวะก่อนที่เราจะไปเช็คอินนะคะ ก็มาหาอะไรกินก่อนเนาะ มิวก็หิวเหมือนกันนะคะ ไปหลายที่นะ <laughs> นี่มิวกับสามีนะคะอยู่ที่ฟินแลนด์แล้วนะคะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอมเมนต์มาว่าเดินทางปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถึงตัวอยู่ฟินแลนด์นะคะ แต่คลิปอยู่ที่ไทยเยอะมากเลยนะคะ ยังไม่ได้ตัดต่อนะคะ ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะคะ น้ำหนักขึ้นมา 6 กิโลนะคะ กิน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  <laughs> แล้วค่อยเอาลงนะคะ กินแบบโอ้โห ดูในคลิปพุงออกเลยนะคะ แบบกินเยอะมากๆเลยนะคะ